สวัสดีครับ ผมนาย Supphawit ใจงาม ชั้นม.6/3 เลขที่ 6 นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสัมภาษณ์เรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาษาไทยในปัจจุบันนั่นเองครับ เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ตอนนี้นะคะคือภาษาไทยเราเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย ยิ่งในโลกสื่อออนไลน์นะคะ มีการใช้วรรณยุกต์นะคะที่ผิดเพี้ยนไปไม่ถูกไวยากรณ์ตามหลักภาษาไทยเลยค่ะ
การใช้ภาษามีการเปลี่ยนแปลงไปมากค่ะ โดยเฉพาะการใช้คุยกันในสื่อโซเชียลออนไลน์ คนมักจะใช้คำที่พิมพ์ง่าย สะดวก รวดเร็ว แต่ว่าไม่ใช่คำที่ถูกต้องค่ะ
ในปัจจุบันนะคะมีการใช้ภาษาไทยที่ผิดอยู่เป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะในโลกโซเชียลค่ะ อย่างเช่นการคุยแชทกับเพื่อน การเล่นโซเชียล การคอมเมนต์ในที่ต่างๆนะคะ ก็จะใช้พวกคำย่อหรือว่าคำแสลงนะคะในการพิมพ์อะไรประมาณนี้ค่ะ
ในปัจจุบันนะคะ ภาษาก็มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากค่ะ อาจจะเป็นที่ยุคสมัยด้วยนะคะ แต่ที่เห็นได้ชัดเลยเนี่ยก็จะเป็นในโลกออนไลน์ เพราะว่าจะมีการนำภาษาไทยมาใช้ในแบบที่ผิดๆเป็นอย่างมากเลยค่ะ อย่างเช่นพวกคำแสลงนะคะที่จะฮิตกันมากในหมู่วัยรุ่นค่ะ
แน่นอนนะคะผลกระทบในสังคมเนี่ยก็จะทำให้คนไทยเนี่ยใช้ภาษาที่ผิดแบบนี้เป็นเรื่องปกติเลย แล้วแบบไม่รู้ว่าภาษาไทยที่แท้จริงอ่ะ คือเป็นยังไงค่ะ
ส่งผลกระทบอย่างไรกับสังคม คิดว่าการใช้คำที่ผิดไปเนี่ยอาจจะทำให้คนรุ่นหลังเนี่ยนำคำที่ผิดเนี่ยไปใช้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ
ผลกระทบที่เกิดในสังคมนะคะก็คือการที่เราจะสื่อความหมายออกมานะคะ อย่างเช่นเราอาจจะสื่อความหมายอีกแบบหนึ่งแต่คนที่ได้รับฟังอะค่ะก็จะเข้าใจอีกแบบหนึ่งอะค่ะ
ผลกระทบต่อสังคมนะคะ ก็คืออาจจะทำให้เด็กรุ่นหลังเนี่ยจดจำและนำภาษาไทยไปใช้ในแบบที่ผิดได้ค่ะ
ผลกระทบจากตัวเองนะคะอาจจะจำคำที่ผิดเนี่ยนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ขอบคุณค่ะ
คิดว่ามันส่งผลกระทบอย่างไรกับตัวเองเหรอคะ คิดว่าอาจจะนำคำที่ผิดๆเนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับตัวเองนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ เวลาที่เราพิมพ์แชทกันนะคะ คนที่ได้รับกับคนที่ส่งไปนะคะ อาจจะเข้าใจความหมายที่ไม่เหมือนกันค่ะ เราเลยทำให้เราอาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน แล้วก็บางทีนะคะ การที่เราใช้ภาษาไทยที่ไม่ถูกต้องอะค่ะ มันอาจจะทำให้เราลืมภาษาไทยที่ถูกต้องจริง ๆ ไปได้อะค่ะ
ผลกระทบต่อตัวเองนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นในเรื่องของการสื่อสารค่ะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยจดจำการใช้ภาษาไทยแบบที่ผิดเนี่ยมาจากสื่อออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนนะคะ แต่ถ้าเราได้จำมาแบบผิดๆเราก็อาจจะนำไปใช้ในแบบที่เป็นผิดได้ค่ะ